เย่เชียนมาแล้ว เย่เชียน ข่าวลือในโซเชียลบอกว่าคุณแย่งบทละครของเพื่อนสนิทเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ แชะแชะแชะ เย่เชียนคุณจงใจแย่งบทละครนี้หรือเปล่าครับ เย่เชียนอยากทราบว่าคุณตั้งใจแย่งบทละครนี้ใช่ไหมคะ เย่เชียนตอบหน่อยครับ ว่าคุณกับฉิงซือไม่กินเส้นกันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ เย่เชียนข่าวลือในโซเชียลบอกว่าคุณตั้งใจจะเหยียดเพื่อนสนิทตัวเอง คุณช่วยตอบเรื่องนี้ด้วยได้ไหมครับ แชะแชะแชะ ในเมื่อทุกคนใส่ใจกันขนาดนี้ งั้นฉันก็ต้อง งั้นฉันก็จะพูดกับทุกคนสองประโยค ฉันไม่ได้แย่งบทละครของใคร และก็ไม่ได้สนใจที่จะแย่งบทละครของใคร ทุกคนทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ฉันที่นี่ คำตอบพวกนี้ก็เพียงพอสำหรับการรายงานข่าวของพวกคุณแล้วค่ะ เหมือนในข่าวลือจริงๆ ฮึ ทุกคนฟังน้ำเสียงการพูดการจาของเธอสิ พูดโม้ทั้งนั้น ฉันว่านะถ้าเธอยังเป็นแบบนี้ต่อไปคงดังได้ไม่นานหรอก ใช่ เก่งนักหรือไง ทางนี้ฉือเซียมาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ทำไมวันนี้ทุกคนมากันครบเลยล่ะคะ ชิงชือ ชิงชืออยากทราบว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องที่เย่เชียนแย่งบทละครของคุณไปครับ พี่ๆนักข่าวทุกคนคะ เรื่องนี้ฉันเคยพูดไปแล้วในไลฟ์ ฉันเชื่อใจเสี่ยวเชียนค่ะ เสี่ยวเชียนไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้แน่นอน เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆค่ะ ชึง ฉิง ชือเชื่อใจเพื่อนสนิทตัวเองขนาดนี้ แต่สำหรับบางคนก็ต้องกันไว้ดีกว่าแก้ ฉันเชื่อใจเสี่ยวเฉียนค่ะ รู้สึกว่าชิงชิงซือสวยขึ้นกว่าเดิมอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ <laughs> เดือนที่แล้วไปพักผ่อนที่ต่างประเทศมาน่ะค่ะ เลยไม่มีความกดดันอะไรเยอะ ตอนนี้ก็เลยดูดีขึ้นมา ห่างจากผู้หญิงคนนั้นมากมากหน่อย เธอเป็นผู้หญิงที่แย่มากๆ ใช่เหรอ รู้สึกว่าเธอไม่เหมือนกับที่เห็นบนโซเชียลเลย ฉิงซือใกล้จะถึงแล้ว คุณไปห้องประชุมก่อนเถอะ ฉันมีเรื่องจะพูดกับพวกคุณสองคน หนึ่งเดือนก่อน อีกสองชั่วโมงก็สามารถผ่าตัดได้แล้วค่ะ โรงพยาบาลกลมเฉิงวาง พี่ พี่หลินคะ ต้องศัลยกรรมจริงๆหรอคะ เราต้องใช้หน้าตาทำมาหากิน ใบหน้าคือสิ่งแรกที่คนจะมอง และตอนนี้การแข่งขันในวงการมีแรงกดดันเยอะขนาดนี้จะมีดาราคนไหนบ้างที่น่าจะไม่เคยผ่านมีดหมอ ตอนนี้ถึงแม้ว่าเธอจะมีชื่อเสียงบ้างแล้ว แต่ก็ยังนับว่าเป็นแค่เบอร์สอง พี่หลิน ความดังของละครแบบเรื่องโมฉูตี้ซินไม่นานก็ผ่านไปแล้ว ใช้เวลาไม่นานหรอก ทุกคนก็ลืมแล้วว่าเธอคนที่ชื่อฉิงซือคือใคร โดยพื้นเพเดิมเธอก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น วันข้างหน้าจะต้องไม่ตกต่ำลงกว่านี้แน่นอน พี่หลิน ฉันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ จะแย่กว่าหรือดีกว่าเย่เชียนก็อยู่ที่การตัดสินใจของเธอแล้วล่ะ เธอแค่ฟังและทำตามสิ่งที่ฉันบอก ฉันรับรอง ไม่นานหรอกเธอก็จะทำให้เย่เชียนมาอยู่ใต้เท้าเธอได้แล้ว โอเคจบแล้วทุกคน ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยสู้ดีนักนะทุกคน สงสัยเป็นหวัด <laughs> ไม่ได้ติดโควิดนะ ตอนนี้เป็นหวัดแล้วนะทุกคน ไม่ได้เป็นหวัดหรอกไม่มีไข้ไม่มีอะไร แต่เสียงนี่แหละทุกคน เสียงมันอย่างนี้นี่แหละ ทนก่อนเนาะ อีกสองสามวันก็หายละ พรุ่งนี้จะมาลงให้อีกนะคะ ตอนประมาณค่ำๆเนาะ งั้นบ๊ายบายเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วก็ถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไป เออใช่เดี๋ยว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 จะบอกว่าคลิปหน้าจะเป็นการแคสเกมนะคะทุกคน เราจะเปิดหน้าจริงกันดูเลยเนาะ มาพรุ่งนี้เนาะ โอเค แค่นี้นะ บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย กดติดตามด้วย บาย